วันนี้อริจะมาแจกสูตรปีกไก่แซ่บแห้ง
เนื้อไก่แบบนุ่มๆ เครื่องแบบแน่นๆ
ได้ทั้งเมนูกับแกล้มแล้วก็กับข้าว
แล้วไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ
ปีกกลางไก่ครึ่งกิโล
ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ
ป่นครึ่งช้อนโต๊ะ
ตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะเกลือหนึ่งช้อนชาม
ะขามเปียกสองช้อนโต๊ะ
ปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ
ใบมะกรูดตามชอบ
ฟ้าแดงสองเม็ด
แดงห้าหัว
แห้งเจ็ดเม็ด
กระเทียมห้ากลีบข่าอ่อนหนึ่งแง่งไคร้หนึ่งต้น
ที่เราจะไปโขลกพริกแกงเราต้องหั่นตะไคร้ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะนำไปตำหรือว่านำไปโขลกจะได้โขลกง่ายขึ้นแล้วก็ต่อด้วยข่าอีกหนึ่งแง่งที่ใช้เป็นข่าอ่อนนะคะซอยบางๆไปเลยค่ะจากนั้นก็มาซอยหอมแดงต่อเวลานำไปตำจะได้ละเอียดแล้วก็ง่ายขึ้นใครจะนำไปตำทั้งหัวเลยก็ได้นะแล้วก็มาซอยพริกชี้ฟ้าแดงเอาไว้โรยหน้านิดหน่อยใบมะกรูดเด็ดก้านออกช่วยเพิ่มให้น้ำมันหอมระเหยออกจากใบมะกรูดด้วยค่ะแซ่บแห้งของเราจะได้หอมแบบคลุ้งๆส่วนปีกไก่อลิจะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็นำมาบั้งทั้งสองด้านนะคะเพื่อที่เวลานำไปผัดจะได้สุกง่ายๆก็ตัวเครื่องพริกแกงจะได้เข้าไปในตัวเนื้อไก่รสชาติก็จะได้กลมกล่อมถ้าใครไม่ชอบทานส่วนนี้สามารถเปลี่ยนเป็นไก่ส่วนอื่นๆได้ตามใจชอบเลยค่ะไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปโขลกพริกแกงกันค่ะพริกแห้งค่ะแล้วก็ตะไคร้รวมไปถึงเกลือใส่ลงไปโขลกก่อนเลยนะคะพริกแห้งอลิจะนำไปแช่น้ำก่อนที่เวลาโขลกแล้วน้องจะได้โขลกได้ง่ายๆพริกแห้งค่ะตะไคร้เริ่มละเอียดได้เรียบร้อยแล้วเติมหอมกระเทียมลงไปโขลกต่อเลยค่ะพริกแกงสูตรนี้บอกเลยค่ะว่าเผ็ดซาบซ่าใครไม่สะดวกโขลกนำไปปั่นได้เหมือนกันนะคะปั่นให้พอละเอียดเลยค่ะแต่เวลานำมาโขลกอลิจะรู้สึกว่าตัวเครื่องพริกแกงจะมีตัวน้ำมันหอมระเหยออกมาตัวกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์โดยพิเศษเลยค่ะพอเริ่มหยาบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราตักพักทิ้งไว้กระทะใส่น้ำมันแล้วก็เอาพริกแกงของเรานั้นลงไปผัดเลยค่ะให้ตัวพริกแกงนั้นมีกลิ่นหอมพริกแกงของอรี่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะใครอยากได้เผ็ดมากกว่านี้แนะนำให้ใส่เพิ่มได้เลยผัดไปได้สักพักแล้วตัวพริกแกงเริ่มหอมฟูนี่ก็จะใส่ตัวไก่ลงไปค่ะนั้นก็ผัดผัดคั่วคั่วพอเนื้อไก่พอสุกค่ะเขารู้สึกว่าแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำล้างครกลงไปได้นะคะผัดจะใช้ไฟแรงคั่วให้ตัวเครื่องพริกแกงเข้ากับตัวเนื้อไก่รสชาติที่ครบเครื่องช่วยดับกลิ่นคาวไก่นั่นเองค่ะปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนโต๊ะจากนั้นผัดผัดคั่วคั่วตัวเนื้อไก่เริ่มสุกเลยนะเมนูนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่ทานข้าวเปลืองมากที่ทำก็แสนง่ายง่ายแถมรสชาตินี่อร่อยกลมกล่อมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของไอรี่เลยล่ะค่ะเมื่อสังเกตว่าหนังไก่เริ่มตึงแล้วจะใส่พริกป่นลงไปนะคะเพิ่มความเผ็ดให้กับแซ่บแห้งเพิ่มสีสันให้กับตัวอาหารด้วยนั่นเองค่ะใครทำเป็นกับแกล้มแนะนำใส่ฉ่ำๆไปเลยนะมันยังไม่โดนใจอ่ะขอเติมพริกเผาไปอีกหน่อยละกันให้สีมันโดนแบบจิ๊ดจาจิ๊ดจานะคะทุกคนอลิไม่คนไม่ค่อยทานเผ็ดขอแอบลักไก่ใส่เป็นตัวน้ำพริกเผาละกันนะคะจากนั้นก็ผัดผัดคั่วๆต่อเลยค่ะเป็นไงสีเริ่มแดงแล้วไหมล่ะจ๊ะดูน่ากินแล้วเนาะทุกคนตัวพริกเผาทุกคนไม่ต้องใส่ตามอลิก็ได้นะถ้าใส่พริกแห้งว่าเผ็ดแล้วพริกเผานี้บะต้องเลยค่ะจากนั้นอลิก็จะผัดให้ตัวเนื้อไก่เริ่มสุกอีกสักหน่อยก็ตัวน้ำที่เราใส่ไประเหิดออกให้หมดคั่วให้แห้งแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดชี้ฟ้าแดงที่เราได้ซอยไว้แล้วก็เสิร์ฟใส่จานแค่นี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะเมนูปีกไก่แซ่บแห้งอร่อยล้ำอย่าบอกใครเชียวล่ะ